เดี๋ยวจะออกยา move on ให้ทุกคน เดี๋ยวจะออกยา move on ให้ทุกคน รักก็เป็นรักก็เป็น
ถือว่าเป็นการแซวแบบขำๆนะครับ หลังจากแอนโทเนียโพซิลตัวแทนจากประเทศไทยไม่สามารถคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 72 มาครองได้ และยังทำให้ใครหลายๆ คนไม่สามารถ move on จากเรื่องนี้ประเด็นนี้ได้ครับ ด้านคุณแอนจักรพงษ์เจ้าของลิขสิทธิ์มิสยูนิเวิร์สก็เผยว่าจริงๆ แล้วเข้าใจนะครับ และก็เห็นใจ เพราะแอนโทเนียโพซิลนั้นทำอย่างเต็มที่ครับ แต่ถ้ารักกันจริงก็ต้องจ้างงานและก็ต้องพร้อมเปย์
ทุกคนเห็นใจ
ใช
ทุกคน่มีความเข้าใจว่าน้องทำเต็มที่
ค่ะ
ก็ให้งานน้องซะเยอะสิคะทำเต็มที่อย่าแค่พูด
มาเลยติดต่อมา
อย่าแค่เห็นใจ ติดต่อแองจี้มา บอกว่ารัก บอกว่า move on ไม่ได้ move on ไม่ได้
จ้างค่ะ
ก็จ้างสิ เป็นพรีเซนเตอร์ move on ได้เลยเธอเพราะทำไมรู้ไหมเธอสามารถใช้
เออเลิศ
energy ที่เธอบอกว่ากำลังแบบอึดอัดอยู่เนี่ย
ปลดปล่อยออกมาได้
เปลี่ยน แรงกดดันให้กลายเป็นแรงผลักดันผลักดันมาเลย
เออเลิศ
ผลักดันมาเป็น commercial project ผลักดันมาเป็น หาเงินกัน
เลิศ
ใช่ไหมไปเป็นพรีเซนเตอร์กันรัก อย่าพูด รักก็เปย์
รักก็เปย์
จะพูดทำไมว่าไม่แน่เลยเขาตัดสินกันอย่างนี้หมายความว่าไงนะหยุด
เปย์เลยจบ
รัก เธอ
<laughs> จบไปแล้วเนาะ
ทำอะไรได้ใช่ไหมรักก็เปย์ส
ไม่แม่แต่อยากบอกว่า TPA แต่คนให้กำลังใจแม่แอนนะคะบอกว่าเป็นเวทีของคนไทย
ิ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่แอนมากๆที่รังสรรค์ความยิ่งใหญ่ ความปังอย่างนี้
ใช้เวลาจนแบบร้องห่มร้องไห้อะเพราะเราทำงานเยอะมากทำงานเยอะมากแต่ว่า
ค่ะ
เข้าใจไหมว่าคำว่าไม่ได้นอนเนี่ย
มีอยู่จริง
มันมีอยู่จริง แล้วก็คือบอกว่านอน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วคือกลับมาต่อ
ค่ะ
มีอยู่จริงค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่รักจักรวาลนะคะหวังว่า production ปีนี้ทำให้คนแบบ สุขใจเนาะ
ปังปังขนลุก
กับงานแรกของ JKN ที่ทำออกมานะคะ เราตั้งใจมากเลย แล้วก็คือใช้เวลาแบบหลายเดือนมาก มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็คือ2 สัปดาห์แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลา2 สัปดาห์เนี่ยคือบอกว่า ทั้ง ทีม USA ทั้งทีมของเราเอง JKN มาจากไทยแลนด์
ค่ะ
มากันหลายสิบมาก แล้วก็คือทีม local ของที่ลาตินอเมริกา
ค่ะ
หลายร้อยชีวิตค่ะ
ร่วมมือกันทำรังสรรค์ออกมาปัง
ทำกันจนให้ได้ทำกันจนให้ประสบความสำเร็จ
เลิศคุณแอนค่ะ
ก็ถือว่าขอบคุณมากที่รักใน production ปีนี้นะคะ ก็จะนำสิ่งที่ติมาอะไรต่างๆ ไปพัฒนาต่อด้วยเช่นเดียวกัน มันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆไปอีกนะคะ ถือว่าดีกว่าที่ทุกสัปดาห์หน้ากลับแล้วค่ะ เพราะว่านี่อยู่ที่นี่สัปดาห์หนึ่งน้องแอนโทเนียก็กลับสัปดาห์หน้า
แม่กลับวันไหนคะเผื่อใครอยากมารับแม่แอนที่สนามบิน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำตัว
อ้าว
low profile เดินปกติธรรมดา
โอเค
แล้วก็กลับไปทำงานต่อเราเป็นคนทำงาน ให้สาวๆเขาเปล่งประกายให้เขาสวย เราต้องมาส่งเสริมเขาไม่ใช่มาแย่งซีนเขา นี่คือสิ่งที่เราต้องทำแต่ว่าแม่รู้ละ
ได้ค่ะแม่
เดี๋ยวจะออกยา move on ให้ทุกคน
Hello, everyone. I hope you enjoy everything that we're gonna do here in Mexico. It's so exciting.
Daddy D They call you Daddy D พ่อดี
Yes. <laughs> Daddy, yes.
โอเค
Hola. Hello.
7,000 are watching us right now.
Oh my God. I'm so happy to be here. Así que hoy vamos a hablar muchísimo y nos van a ver muchísimo por acá.
เลิศ
จักรวาลของเรา
จักรวาลนะคะ เลิศแม่สวยแบบพอๆกับนางงามเลย
ไม่ต้องพูด
โอเค ไม่ได้แกล้งแฟนคลับชม แม่บอกว่าอย่าแกล้งชมนะคะ